นะคะวันนี้เราก็จะพาดู store อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ store ชื่อ Save A Lot นะคะ Save A Lot นี้ก็เป็น Discount Store เช่นกันนะคะ เป็น store ที่ราคาไม่แพงนะ ก็แบรนด์ที่ขายก็มีทั้งแบรนด์ทั่วไปแล้วก็แบรนด์ของเขาเองนะคะ ในร้านก็ ในในห้างก็จะขาย ของทั้งของกินของใช้นะคะ แต่ของใช้นี่ไม่ค่อยมากก็คือเน้นของกินนะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างอันนี้เห็นไหมคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันพืชนะเขาก็จะขายอยู่ที่ประมาณสองเหรียญก็คือหกสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกแครกเกอร์พวกขนมปังพวกคุกกี้อ่านะคะ ต่างๆ ซึ่งแบรนด์ที่เขาขายนี้ก็มีอย่างที่บอกนะคะ มีทั้งแบรนด์ทั่วไปนะคะ แล้วก็แบรนด์เฉพาะ ที่ทำขึ้นมาเพื่อขายที่นี่นะคะ ขายใน chain ของเขา นะคะ สนนราคาก็เรียกว่าไม่ได้แพงนะคะ อย่างน้ำนะคะ พวก น้ำอัดลมนี้ก็ก็มีนะคะ มีเป็นพวกโค้กพวกสไปซ์อะไรอย่างนี้นะคะ คือราคาอันนี้แหละคือราคานะคะ ดูนะคะ อ่าทีนี้เราลอง มาดูในเรื่องของ อ่า พวกเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์เขาก็มีขาย อันนี้จะให้เห็นราคานะคะ เนื้อสัตว์อันนี้เป็นส่วนของ beef ก็คือเนื้อวัวนะ มีทั้งหั่นเป็นชิ้นเป็นสเต็กนะคะแต่ราคาก็จะอยู่ที่แพ็คนี่ค่ะ ราคาก็จะมีที่แพ็คว่าเท่าไหร่เห็นไหมคะ ราคาเป็นดอลลาร์อเมริกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะเป็นเนื้อหมู โดยทั่วไปเราก็จะเห็นว่ายังเรียกว่ามีของให้กินนะคะ แม้ว่าจะเป็นในช่วงโควิดนะ อันนี้ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูให้เห็นว่าลักษณะของผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ในอเมริกาเนี่ยเขาเขากินยังไงกันนะคะเขาหั่นเป็นยังไง แล้วก็เขามียังไงขายบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากบ้านเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อไก่ พวกไก่นะคะ ที่นี่เขาก็จะเป็นแพ็คๆนะคะ ขายเป็นอย่างๆไปนะ แล้วก็มีราคาติดเอาไว้แน่นอนตายตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นปีกเห็นไหมคะ และอันนี้ก็จะเป็นส่วนอกนะคะ เนื้อส่วนอก นะ อันนี้ก็จะมี special price ด้วยนะคะ ก็คือมีการลดราคา นะ ราคาที่ลดลงอย่างอันนี้เห็นไหมคะ ก็จะอยู่ที่สองเหรียญหกสิบสามอันนี้ก็คือ เอ่อเป็นลดราคานะคะ เป็นลดราคา อ่าลดราคานี้ก็นะ ก็จะมีนะคะ ก็จะมีป้ายติดเอาไว้นะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของผลิตภัณฑ์จาก เอ่อเนื้อสัตว์ก็เป็นพวก sausage นะคะ คนอเมริกันนี่เขาก็ชอบกินเอ่อ sausage นะคะ เอาใช้ทำอะไรได้หลายอย่าง อันนี้เป็นราคาที่ขายของที่นี่นะคะ ก็มีหลายชนิดนะคะ หรือว่าอันนี้จะเป็นส่วนของ อะไรคะซี่โครงหรือเป็นส่วนของเอ่อผลิตภัณฑ์หมูนะคะ เนื้อหมูที่ติดกระดูกนะคะ แล้วเขาก็จะมีการทำแบบ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แบบแห้ง อันนี้ turkey นี่ก็คือขาของไก่งวงนะคะอันนี้ก็สองขานี้ก็ดูราคานะคะอยู่ที่นี่นะ เขาก็จะขายมีขายนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปทำอะไรกินแบบนี้นะคะ ก็ก็แตกต่างกัน หรือว่าตรงนี้เป็น เป็นทำแห้งเนี่ยนะคะของ เอ่อ หมูนะคะ หมูก็เรียกว่า hog นะคะ เขาก็มีขายแบบนี้ section ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็น อาหารที่เป็นเนื้อสัตว์อีกเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นอาหารแบบแปรรูปนะคะ เป็นพวก sausage พวกแฮม นะคะ พวกเบคอนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาก็จะมีขาย ก็คือมีขายหลากหลายแบรนด์นะคะ ทั้งที่เป็น ถูกหน่อยก็มีหรือว่าเป็นราคา แพงขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยอดนิยมนะคะอย่างอันนี้ นะคะอย่างอันนี้ก็คือจิมมี่ดีนอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นที่นิยม นะคะ อย่าง Oscar Mayer นี้นะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์เห็นไหมคะ ต่างๆกันเอามาให้ นะฮะอันนี้ก็ เป็นพวก อาหารที่ผลิตเป็นจากโรงงานนะฮะซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วก็กินมากก็ไม่ค่อยดีนะคะ พวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรคะโบโลญญานะคะเนี่ยนะคะ ก็เป็นของยี่ห้อ Oscar Mayer นะคะ อันนี้ก็ทำจากเนื้อของไก่งวงใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเป็นมี มี pork มี chicken pork แล้วก็ beef ก็คือไก่หมูแล้วก็เนื้อวัวนะคะผสมกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะหรือว่า canned food นะคะก็มีพวกปลากระป๋องนะคะเขาไม่ได้มีเป็นพวกปุ้มปุ้ยหรือปลากระป๋องอะไรสามแม่ครัวอะไรเหมือนบ้านเรานะคะเขาก็มีแบบนี้นะคะ ซึ่ง การกินอยู่ของที่นี่ก็จะแตกต่างเพราะอันนี้ไม่ใช่ร้านเอเชียนะคะเป็นร้านแบบ คนอเมริกันทั่วไปนะคะที่อยู่ที่นี่เขาก็มาซื้อกินกันนะคะอันนี้เห็นไหมคะก็จะมีปลากระป๋องเหมือนกันเรียกว่า sardine tomato นี่กระป๋องใหญ่เลยนะคะก็หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบเก้านะคะ อ่าอันนี้ หรืออันนี้เห็นไหมคะมีพวก Knorr เอ่อซุปไก่นี่นะคะก็ก็มีราคาติดอยู่นะคะ เราได้แสดงคลิปที่เกี่ยวกับ ร้าน Dollar Tree ไปแล้วนะคะในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นซอสพริกอ่าวันนี้มาดูนะคะผลิตภัณฑ์ซอสพริกอย่างอันนี้เห็นไหมคะผลิตภัณฑ์ซอสพริกนี้เห็นไหมคะซอสพริกก็ก็คือซอสพริกที่นี่ก็จะมีขายหลายราคาอย่างอันนี้ก็คือราคาเอ่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า นะคะหนึ่งเหรียญยี่สิบเก้าเซนต์อันนี้เป็นอะไรคะแพงขึ้นมาอีกนะคะก็ นะคะ ของ Frank's ก็จะเป็นเกือบสามเหรียญเห็นไหมคะ อันนี้อ่าก็เป็นของคริสตัลนะคะ คริสตัลนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งเหรียญกับสี่สิบเก้าเห็นไหมคะ คือตรงนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราจะกินแบบของถูกก็ได้นะกินแบบของแพงก็มี แต่ถ้าพูดถึงว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะซื้อได้ที่พวก Dollar Tree ก็ราคาหนึ่งเหรียญนะคะ อย่าง section นี้ก็เป็นเรื่องของแป้งนะคะ แป้งหรือว่าข้าวแล้วก็น้ำตาลเห็นไหมคะ แล้วก็มี อะไรคะ นมนะ มีของเนสเล่ขายนะคะ ครีมอ่ะนะคะ มีน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายแดงอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีโอ้นี่น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลขาวนะ มี coconut cream นะคะ มีชา มีอะไรคะ นี่ชา ก็ก็มีอย่างของ อันนี้ก็ทำคล้ายๆของลิปตันนะคะ ก็ ก็มีขายอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพวก กาแฟนะคะ กาแฟ อันนี้ก็ก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพวก จานชามหรืออะไรอย่างนี้ที่เอาไว้ใช้นะคะ นี่จะบอกนะคะว่าอเมริกันเนี่ยยังยังใช้พวกโฟมพวกอะไรเยอะนะคะ พวกพลาสติกพวกโฟมอะไรเนี่ยเยอะ เพราะว่าเวลาที่เขามีอย่างเช่น Super Bowl หรือมีพวกกีฬาอะไรพวกนี้นะคะเขาก็ไม่ไม่ไม่อยากจะเก็บล้างอะไรมากนะคะเขาก็ซื้อแบบนี้ไปใช้นะคะมันก็คือมันเหมือนกับสะดวก แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมก็นับว่ายังไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ต้องต้องยอมรับเลย อันนี้เราก็จะให้ดู สภาพนะคะในในห้าง นะวันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะฮะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะมีพวกซักล้างนะคะพวกใช้พวกถ้วยชามน้ำยาล้างจงล้างจาน หรือว่าพวกน้ำยาซักผ้าอะไรพวกนั้นจะสังเกตนะคะมียี่ห้อ Palmolive นะคะยี่ห้อ Palmolive ก็มีขายด้วยนะ อันนี้เราก็จะให้เห็นไปแล้วว่าที่เราไปดูร้านเอ่อ Dollar Tree ซึ่งขายหนึ่งบาทนะไม่ใช่หนึ่งบาทหนึ่งเหรียญ นะคะก็ขายที่หนึ่งเหรียญอันนั้นก็เห็นไหมฮะ ก็ที่นี่ก็มีเก้าสิบเก้าเห็นไหมที่นี่ก็จะมีนี้เก้าสิบเก้าเซนต์เห็นไหมฮะแต่ของบางอย่างก็ดูแพงเห็นไหมดูอันนี้สินะคะประมาณหกเหรียญเนี่ยนะคะประมาณหกเหรียญแพงเชียวนะคะ หรืออย่างนี้ก็เป็นไงคะ สองเหรียญหกสิบบาทนะคะก็เรียกว่าแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือสิ่งที่เราตั้งใจจะมาซื้อวันนี้นะคะก็คือ pork riblet นะคะ pork riblet นี้ก็คือเห็นไหมคะเป็น เขาขายเป็นสิบพาวนะคะ จะให้ดูสิบพาวนะคะก็อยู่ในราคาประมาณสิบเหรียญเองนะคะก็คือสามร้อยบาทนี่โอ้โหอันใหญ่ไปเรื่องเครื่องนะคะอันนี้นะคะราคาสามร้อยบาทนะ อันนี้ก็คือของที่มาซื้อวันนี้เป็นหลักเลยนะคะเป็นของของบริษัทเอ่อ Smithfield ป่ะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นของของบริษัท Wilson Foods นะคะ เอานะคะ วันนี้รายการพาเที่ยวดู Save A Lot นะคะ grocery แห่งหนึ่งที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ก็ยุติเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราได้ของแล้วนะคะ เอากลับบ้านนะ วันนี้ซื้อสองกล่องเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม subscribe นะคะ อยากให้รีวิวอะไร อยากให้ พาไปดูอะไรก็บอกมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ